สวัสดีค่ะ ร้านปูกระต่อตำแซ่บอีสานนะคะ YouTube ช่อง ลูกอีสานตกหล่ม สี่สองแปดเจ็ด นะคะ วันนี้ปูจะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาปูดองนะคะ ไม่ให้เป็นกลิ่นนะคะ เพราะอากาศร้อนเนาะ นี่นะคะ ขั้นสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ถุงกับน้ำแข็งนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ นี่เลยวิธีการดูแลง่ายๆนะคะ ในระหว่างวันที่เรา ขายของนะคะ ขายส้มตำ ขายยำ ขายอะไรนะคะ ที่ใช้ปูดองนะคะ คือเราจะเจอปัญหาหลายๆคนจะเจอปัญหาปูดองมีกลิ่นนะคะ นี่เลยนะคะ วิธีการดูแลง่ายๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะคะ ใส่อย่างนี้เลย นะคะ น้ำแข็ง กับถุงแค่นี้เองค่ะ อยู่ได้นะคะ ถ้ามันละลาย น้ำแข็งละลายนะคะ ก็เปลี่ยนได้ เทน้ำทิ้งนะคะ น้ำ น้ำแข็งที่ละลายลงไปน้ำปูแล้วก็คอยเททิ้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งใหม่ ส่วนหลังเลิกนะคะ เลิกขาย ตอนเย็นหรืออะไรนะคะ หลัง หลังเลิกขายก็ เก็บปูใส่ตู้เย็นหรือตู้ถังแช่ทั่วไปนะคะ มันก็จะช่วยยืดอายุแล้วก็รักษาไม่ให้ปูเรามีกลิ่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ จะพยายามทำคลิปดีๆมีประโยชน์มาให้เพื่อนๆนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ